ผู้ใดว่าของขวัญสิต้องได้รับในโอกาสพิเศษ หมู่บ้านน้อยๆของเฮาที่เคยแห้งแล้งมื้อหนึ่งมีฝน แล้วก็มีน้ำใช้ ป่ารอบๆกลับมามีชีวิตอีกเทื่อหนึ่ง วิถีพอเพียง เปลี่ยนหนี้สินของครอบครัวให้กลายเป็นเงินออม ถึงเฮาสิมีบ่หลาย แต่เฮาก็ใช้ชีวิตแบบง่ายๆ ข้อยเลยได้รับการศึกษา เป็นรากฐานที่ยั่งยืน ข้อยได้รับของขวัญซุมื้อ ของขวัญจากพ่อ ของขวัญที่มีความหมาย ของขวัญที่ยั่งยืน
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท Hatari อิเล็กทริกจำกัด